ของประชาชนโดยรวม เขาจะแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย ก็ขัดขวาง ถ้าพูดภาษาชาวบ้าน ก็ต้องบอกว่า ป้ายพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันควรจะ ปลดเอาลง แล้วขึ้น ป้ายใหม่ จะชื่ออะไรไปคิดหากันเอา เพราะผมคำพูดคำนี้ผมได้ฟังจาก อดีตสส เก่าแก่มากคนหนึ่งหลายสมัยยิ่ง คือในคล้ายละอองมณี อดีตสสสงขลา นายคล้ายละอองมณีเป็นคนพูดแบบเนี้ย ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันเหมือนร้านกาแฟ เก่าแก่ โทรมๆหน่อยก็จริงอยู่แต่ว่าใครๆก็รู้ว่ากินมากาแฟร้านนี้รสชาติเป็นงี้ๆๆๆ แต่ ถ้าถึงเวลาตัดสินใจผิดพลาดหรือออกนอกแนวทาง นายคล้ายละอองมณีบอกว่า ร้านกาแฟนี้ก็เอาป้ายลงก่อนสิ แล้วก็เปลี่ยนเป็นร้านโกฮับโกอะไรต่ออะไรต่อไป แล้วก็ไปทำระยำตำบอลไงก็ได้ นี่ลุงคล้ายละอองมณีเคยพูดไว้ในที่ประชุมพรรคเมื่อหลายปีก่อนนู้น ปัจจุบันนี้เนี่ยพฤติกรรมพรรคประชาธิปัตย์เปลี่ยนไปหมดแล้ว แก้รัฐธรรมนูญ ก็ไม่เอา
แปรยติเกือบจะทุกตัวอักษร
ก็เพื่อเตะ
100 กว่าคนคราวนี้ครับ
ถ่วง
โอ้โห
เพื่อเตะถ่วง พอมาถึงเรื่องของผลประโยชน์ของชาวนาเอาอีกแล้ว นะไอ้30 บาทนะไม่ต้องพูดละ30 บาทรักษาทุกโรคอะค้านมันจนเจ๊งไปแล้วนะตัวเอง
ค้านจนเจ๊งไปแล้ว
อะไอ้กองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละ1 ล้าน
ค้านจนเจ๊งเจ๊งไปแล้ว
ค้านก็จนตัวเองเจ๊งไปอีก
เจ๊งเจ๊งเจ๊งไปแล้ว
เจ๊งเจ๊งเจ๊ง เวลานี้ข้าวเกวียนละ 15,000ก็ค้านเขา ค้านเขา อ้าวคราวนี้ เขา ลดลงมา 12,000
ก็ด่าค้าน
เอ้าค้านอีก
ไปลดทำไม
บอก 15,000มันมากไปทุจริตคอร์รัปชันกันแย่เหลือเกินอ้าวเขาบอกไม่ไหวก็ลดลงมา 12,000ค้านเขา
ขึ้นไป 15,000
เขา เอากลับขึ้นไป 15,000
กลับไปกลับมา
ค้านอีก
จะเอากันยังไง <laughs> แล้วมีการปล่อยข่าวนะครับ
<laughs> ทีนี้
สิ่งที่ท่านวิรการพูดเนี่ย ยังไปปล่อยข่าวว่ามีคนไปติดต่อให้พรรคประชาธิปัตย์มาร่วมกับเพื่อไทยครึ่งต่อครึ่งครม.แม่ผมจะอาเจียนเป็นเลือดเลยนะ
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นเลือดเป็นน้ำกันแล้วกัน
คืออันนี้นะผ
<laughs> ยังมีใครจะไปติดต่อมาร่วมรัฐบาลเลยท่านวีรการครับ
มองเป็นสองประเด็น
<laughs>
คือประเด็นหนึ่งก็คือว่า สร้างราคา
ครับ
เพื่อให้หุ้นพรรคตัวเองสูงขึ้น ใช่ไหมว่า
ตลาดหุ้น
มีความสำคัญอยู่เขามาชวนร่วมรัฐบาลอยู่เห็นไหมเนี่ย
เอาไปคนละครึ่งเลย
แบ่งกันคนละครึ่ง
ครม.มีเท่าไหร่เอาสองหารเลย
นั่นก็ประเด็นหนึ่งแต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ถนัดที่จะพูดจา ความเท็จ หลอกสมาชิกพรรคตัวเอง เพราะเรื่องนี้ใครๆก็รู้ว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นความจริงไปได้เป็นความเท็จแท้ๆแต่ว่าที่ว่าไง7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาศัยความเท็จ ทำมาหากินอย่างหนักหน่วง เพราะนั้นก็ออกมาแสดงออกเรื่องนี้ต่อสาธารณชน แหมผม <laughs> แล้วก็อยากจะยกมือไหว้ทีนึงว่านับถือเลยจริงๆนับถือ
เจ้าถือ สามีหนำยังคุยนะว่าจะเกิดสงครามกลางเมือง จะมีการเป่านกหวีดแล้วนะ จะทนไม่ได้แล้ว
ทนไม่ได้แล้วสิเพราะว่า
ทนไม่ได้แล้ว
จะไปทนได้ยังไงอ่ะ
จะเรียกร้องให้ชาวบ้านออกมาทำสงครามกลางเมืองแล้ว
ก็เพราะว่าตัวเริ่มเป็นจำเลยแล้วนี่
ครับ
เป็นจำเลยคดีสำคัญเสียด้วย
ครับ
คดีก็ ทำให้คนตายอะไรเอาว่างี้ดีกว่า โดยอะไรนะโดยเจตนาหรือโดยเล็งเห็นผลเจตนาเล็งเห็นผล
โดยเล็งเห็นผลแล้วครับ เล็งเห็นผลนะ เจตนามีประสงค์ต่อผลและเล็งเห็นผลมาตรา59นี่
นั่น
พวกเราเรียนกฎหมายเบื้องต้นกฎหมายอาญาเบื้องต้นอาญาหนึ่งเนี่ยเจตนาเล็งเห็นผลและประสงค์ต่อผล
ก็ต้องรู้กันละ
เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นสอสเนี่ยเล็งเห็นผลว่าถ้าใช้กระสุนจริงเนี่ยมันตาย ก็ถือว่ากระทำความผิด
ซึ่งเรื่องนี้นี่นะต้องบอกว่า ถ้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคประชาธิปัตย์ดั้งเดิมเนี่ย จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ครับ
เพราะพรรคประชาธิปัตย์ดั้งเดิมเราต้องยอมรับนะใครว่าอย่างไงก็ว่าเถอะอย่างนายควงอภัยวงศ์เนี่ยเขาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วมาเป็นหัวหน้ารัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรี เขายินดีลาออก เมื่อเกิดปัญหา เขาเป็นรัฐบาลอยู่ดีๆคณะทหารมาจี้4 คนมายื่นหนังสือ บอกว่าออกได้แล้ว ทำงานไม่เข้าตาคณะรัฐประหารซึ่งยึดอำนาจมาแล้วมอบให้คุณเป็นรัฐบาลให้ออกเสีย คณะรัฐมนตรีนั่งประชุม ส่วนหนึ่งก็มีความเห็นว่าไอ้พวกนี้เป็นกบฏนี่ต้องจับ อีกฝากหนึ่งบอกว่า มันก็ เขาก็ยึดอำนาจมาแล้วให้เราเป็น แล้วเมื่อถึงเวลาเขา บอกให้เราออก เราจะไปจับเขาเดี๋ยวก็ยิงกัน
ครับครับ
ก็อย่าให้มันบาดเจ็บล้มตายเลย ออกดีกว่า นายควงเลือกเอาวิธีว่าโอเค ฉันออก ก็ลาออก นี่นายควง มาถึงหม่อมเสนีปราโมทยิ่งดีใหญ่เลย
ครับ
หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทถูกเชิญมาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อครั้งหลังเสร็จสงครามโลกใหม่ๆ
หลังนายทวีบุญเกตหลังตำแหน่งอยู่16-17 วันครับ
ครับ ท่านทำภารกิจนั้น พอเสร็จมีรัฐธรรมนูญประกาศใช้ออก ลาออกง่ายๆเหตุการณ์6
ครับ
ตุลาคม ออก
ออก
เห็นไหมเขา รับผิดชอบต่อประเทศชาติและประชาชนมีมารยาท มาถึงปัจจุบันนี้พรรคประชาธิปัตย์ก่อนหน้านี้เป็นรัฐบาล คนมาขอร้องให้พิจารณาตัวเองยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน
แค่นั้นเอง
ทำจนเขาตายไป เกือบ100ก็99เอา100ก่อนแล้วกันนะ
ครับ
ตีเลขลง100
เดินทางมีรถคว่ำก็มีนะครับ
ไม่มีความรู้สึกอะไร มีความรู้สึกตรงกันข้ามว่า ได้ปฏิบัติหน้าที่รักษาบ้านเมืองอย่างเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นที่ตายแปลว่าที่ตายก็ตายไป เหตุอย่างนี้ จนถึงวันนี้ ท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมได้อย่างน่าแปลกประหลาด แต่ว่าบัดนี้เนี่ยกำลังตกเป็นผู้ต้องหา ตกเป็นจำเลย คดีที่ทำให้ประชาชนตาย เพราะฉะนั้น ผมถึงบอกว่ามันต่างกับอดีตลับ
ครับ
ลิบ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าอะไรอยู่กันไปแบบนี้ ก็มาถึงวันนี้เนี่ยดูสิว่า ประโยชน์ชาวนาแท้ๆแล้วเรายังไม่พูดถึงโครงการ น้ำ
3.5 แสนล้าน
3.5 แสนล้าน เพราะว่าภัยพิบัติน้ำท่วมทำให้ทุกคนตระหนัก เร่งกับรัฐบาลบอกว่าเร็ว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 จะทำอะไรรีบทำเสีย ปีต่อมามันอาจจะท่วมอีก บังเอิญว่ามันรอดมาได้
ครับ
แต่ใครจะรู้แล้วว่าปีนี้มันจะท่วมหรือไม่ท่วม รัฐบาลทุกรัฐบาลเข้ามาต้องป้องกัน ก็ทำโครงการคัดค้านอีก
ครับ
เตะทวงอีก
จะยื่นถอดถอน
จะยื่นถอดถอนถ้าขืนทำต่อไป
ครม. ทั้งคณะ ครับ
แล้วมันอะไรล่ะครับเนี่ย
ศาลปกครองอันนี้ก็ไม่ได้ใช่ว่านะครับก็ดูประหนึ่งว่าจะแทรกแซงการบริหารของอำนาจบริหาร ศาลรัฐธรรมนูญก็ดูประหนึ่งว่าแทรกแซงอำนาจนิติบัญญัติไปหมดซะแล้ว
ก็ทั้งนั้น ด้วยความร่วมมือซึ่งกันและกันไอ้ที่ผมประหลาดใจก็คือว่า
ครับ
ขัดขวางประโยชน์ของประชาชนได้อย่างไร แล้วแม้กระทั่ง 2.2 ล้านล้านซึ่งเป็นโครงการเงินกู้มาพัฒนาโครงสร้าง ทางคมนาคมขนส่ง ก็ประกาศชัดเหมือนกันว่า ไม่ให้ผ่าน
จะต้องยื่นศาล
ต้องไม่ให้ผ่าน
ต้องไม่ให้ผ่าน
ทั้งหมดที่ลำดับมานี่คือว่า ขัดขวางผลประโยชน์ของประชาชน ขัดขวางผลประโยชน์ของประเทศชาติ แต่ ยุคนี้เขาก็ทำกันผมจึงบอกว่านี่คือความมืดบอดทางปัญญา
ทั้ง
กำบังตา
ผมไปอุบลมาเนี่ยทั้งใส่ร้ายทั้งป้ายสีทั้งขัดขวาง มีใครไม่รู้ขึ้นป้าย สีฟ้าเลยแหละ
ฮะ
ทำไม ยกเลิกรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพอุบลราชธานี
อ๋อ
ซึ่งในโครงการมันไม่มี
อ่า
อุบลหมายความว่าทางรถไฟรางคู่สวนกันไปสวนกันมาแต่ไปขึ้นป้ายเฉยเลย
เอาเขานึก ก็เขานึกเอาเอง
โว้ปุดมดเท็จที่สุด ถ้าประชาชนเรียกร้องต้องการรัฐบาลชนิดว่าเราก็จะสำรวจให้ แต่ขั้นต้นนี่คือกรุงเทพหนองคาย
ครับ
กรุงเทพประดังเบซา กรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพจันทบุรีระยองทางโน้นครับ
เพราะว่า กรุงเทพหนอง
อุบลนี่ไม่มีแต่ไปขึ้นป้ายด่ารัฐบาลไปซะแล้ว
ที่มันมีกรุงเทพหนองคายมันมีเหตุผลรองรับอยู่
ครับ
ว่า เชื่อมต่อกับลาว
ครับ
และเชื่อมต่อไปสู่จีน
ครับ
มันทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลไง ทีนี้เมื่อ ไม่มีไปทางนั้นก็ลุกขึ้นมาเลย
ลุกขึ้นมา
บอกว่า
ทำไมยกเลิก
มีโครงการอยู่แล้วทำไมยกเลิก มันไม่เคยมี
มันไม่เคยมีแต่ว่าถ้าเป็นความเรียกร้องต้องการก็ไม่ละเลยที่จะต้องทำการสำรวจไปพร้อมๆกับการสร้างรถไฟรางคู่กันไป นะ
ผมจะมีทีเด็ดกว่านั้น
มีผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลกล้านะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้มันไม่ใช่ความเท็จก็ลื้อเลย คุณ กล่าวหาด่ารัฐบาลฟรีๆ
อันนี้
ผมก็ต้องขอชมเชยนะครับกล้าหาญถ้าเป็นขึ้นป้ายพรรคประชาธิปัตย์ไม่ต้องไปลื้อเขา
ผม ใส่ความ
อันนี้ไม่กล้าขึ้น
อันนี้เราจะถือเข้าขั้นใส่ความผู้อื่น ให้ได้รับความเสียหาย ได้ไหม
ทั้งด่าทั้งได้ครับได้อยู่แล้วได้
ได้ความกลั่นแกล้งกันทางการเมืองแล้วล่ะ
ครับได้แน่นอนครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสนทนาเรื่องสำคัญสำคัญจริงๆแหมได้พูดวันจันทร์วันอังคารหน่อยก็จะมีความสุขมากกว่านี้พักสักหน่อยนะครับแล้วมาฟังเพลงเอกชัยศรีวิชัย
เอาสิ โอ้ดีมากดีมากดีมาก
เปิดข้าวต่อไปนะครับเชิญครับ
แม่อยากฟังอยากฟัง
เปิบข้าวทุกคราวคำจงสู้จำเป็นอาจิน เหงื่อกูที่สู้กิน จึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวนี้นักมีรส ให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสิทุกทนและคมคืนจนเขียวขาว จากแรงมา เป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาวจากรวงเป็นเม็ดพราวล้วนทุกยากลำบากเข็ญ เหงื่อหยด สักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูดโปนกี่เส้นเอ็น จึงแปรรวงมาเป็นกิน น้ำเหงื่อที่เรือแดงและน้ำแรงอันหลังริน สายเลือดกูทั้งสิ้น ที่สู่สด กำสาบวัน จากแรง